สวัสดีครับน้องครับ เดี๋ยวพี่ไอจะเข้าออเดอร์อีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับ เปิดกราฟมาก็ ยังปิดบวกอยู่นะครับ ก็มีแพ้บ้างนะครับ แต่ว่าก็ ยังถือว่าปิดบวก น่าจะปิดบวกอยู่ประมาณ100นิดๆนะครับ100นิดๆเดี๋ยวพี่ไอจะเอากำไรมาเทรดนะครับ เข้าไม้เดียว นะครับ เข้าไม้เดียว กราฟนะ ถ้าเรายื้อไป สักพักนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันเริ่มวนเวียน นะครับ มันเริ่มวนเวียนก็ พยายามอย่าไปฝืนนะครับอย่าไปฝืน แต่ถ้าเรามีกำไรอยู่ก็ ไม่ว่ากัน แต่ว่าถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่า มันเริ่มแพ้หรือว่าอะไร ต่อเนื่องกันเนี่ย เราต้องหยุดตัวเองให้ได้แค่นั้นเองนะการเทรดไม่ได้มี หลักการอะไรมากนะ อยู่ที่ว่าหยุดได้กับไม่ได้แค่นั้นนะครับ คนจะสำเร็จคนจะล้มเหลวเนี่ยมันวัดกันตรงที่การควบคุมตรงจุดนี้มากกว่า เรื่องของเทคนิคนะพี่ไอมองว่า สุดท้ายแล้วเรียนรู้ทันกันหมดแหละนะครับ แต่ว่า รอดกับไม่รอดนี่มันต้องไปอาศัยเรื่องของการควบคุมอารมณ์ เนาะแท่งนี้ confirm ขึ้นไป ตามเทคนิคเลย แต่ว่า กราฟมันเซตตัวขึ้นมานะ แล้วก็มีการพักตัว แท่งนี้ ขึ้นไปแต่มันมีปลายไส้ตรงนี้นะครับ ต้องระวังตรงนี้นิดนึง ทะลุแนวปลายไส้ไปได้นะครับ เก็บแรง เทขายได้หมดเลยเนาะไส้บนบ่งบอกถึงแรงขายนะครับ พี่ไอกดเข้าออเดอร์แล้วนะกราฟเปิดนะครับ พยายามที่จะลงมาใต้แนวแต่ว่า ไม่สามารถลงมาได้เนาะแดงลงมานะครับ แล้วก็ reject เขียวกลับขึ้นไป ตรงนี้มันเก็บได้หมดเลยนะครับ แท่งนี้เป็นแท่ง confirm เก็บไส้ได้หมด เก็บแรงขายด้านซ้ายได้หมดก็ เข้าออเดอร์ buy นะครับ ตาม เทคนิคเลยครับแบบนี้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ เรื่องของการพักตัว เข้าออเดอร์เดียวพอนะ น้องๆที่สนใจเข้าร่วมนะครับ เรื่องของ live trade วันที่ 7 นี้ โอ้ย ว่าไงลูก ว่าไง ขอนิดนึง สวยงาม น้องๆที่สนใจเข้าร่วมเทคนิค เรียนรู้เทคนิคที่พี่ไอใช้อยู่นี้นะครับ ถ้าสนใจเข้าร่วมไอ้ live trade วันที่ 7 นี้นะ น้องๆจะได้เข้าร่วมในคอร์สวิดีโอด้วย คอร์สวิดีโอให้อะไรกับเรา คอร์สวิดีโอเป็นวิดีโอบันทึกการเรียนการสอน ไม่ใช่วิดีโอแบบนี้นะ เป็นวิดีโอบันทึกการเรียนการสอนนะครับ น้องๆ จะได้เข้าไปเรียนรู้เรื่องของ ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ พื้นฐานการเกิดแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนแต่ละแท่งหน้าตาแต่ละหน้าตาบ่งบอกอะไรเราบ้างนะครับ แท่งเทียนเป็น indicator นะครับ ที่เรา ที่บ่งบอกความเป็นไปของตลาด นะครับ บ่งบอกความเป็นไปของตลาด แล้วก็ วิธีการเลือกตลาดนะครับ การดูเทรนด์การดูแนวโน้ม การเข้าเดอร์หลังแท่งพักตัว การเข้าเดอร์ ที่แนวเส้นกิจนะครับ จะอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ น้องๆที่จะสนใจเข้าร่วมก็ ต้องลงทะเบียนนะครับ 2,000 บาท คนที่ไม่เคยเป็นนักเรียนของพี่อัยนะ จะได้ร่วมคอร์สวิดีโอด้วย แล้วก็จะได้ไปดูการ เทรดสดวิเคราะห์สด ด้วยนะครับ จะกดตามไม่กดตามอะไรแล้วแต่เลยอันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการเทรดสดนะครับ ผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ ก็ ส่วนน้องๆที่เป็นนักเรียนอยู่แล้วก็ลงทะเบียน 1,000 บาทนะครับ เราจะเริ่มวันที่ 7 นี้นะ อันนี้พี่อัยก็ฝากไว้เนาะ ก็พอแล้วนะครับ เข้าเดอร์เดียวพอ ก็บวก 6,000 กว่าบาทเพียงพอแล้วนะครับ ในการที่จะดูแลครอบครัว นะครับ ประมาณนี้นะ การเข้าเดอร์นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้ โอเคนะครับ ลากันแค่นี้เนาะ สวัสดีครับผม